สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิต ดิฉันนางสาวชนิกานต์ ทวีลาภ ม.5/5 เลขที่ 14 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนออินโฟกราฟิกที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาจากแหล่งต่างๆนะคะ เรื่องวิวัฒนาการของศาสนาค่ะ 1นะคะก็คือยุคของวิญญาณนิยมนะคะ เป็นยุคที่มนุษย์นะคะมีความเชื่อว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในที่ต่างๆ ที่ทั่วๆไปนะคะ เช่น สิงสถิตอยู่ในวัตถุต่างๆ สิงสถิตอยู่ในสัตว์ชนิดต่างๆ สิงสถิตในต้นไม้ สิงสถิตในภูเขานะคะ จึงเกิดการเคารพนับถือสิ่งเหล่านั้นขึ้นนะคะ ตัวอย่างนะคะ กบค่ะ กบเป็นสัญลักษณ์ของฝนนะคะ คนยุคดึกดำบรรพ์หลายพันปีมาแล้วได้ยกย่องให้เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และเฮี้ยนนะคะ กบคอยบันดาลน้ำฝนมาให้กับผู้คนนะคะ ซึ่งหลักฐานนะคะก็คือมีการพบรูปคนยืนกางแขนกางขาคล้ายกบนะคะ อยู่ในเพิงผาและถ้ำนะคะ ในแถวแถวประเทศไทยและละแวกใกล้เคียงนะคะ 2. ธรรมชาตินิยมนะคะ เป็นยุคที่เพิ่มความชัดเจนกับวิญญาณนะคะ ว่าวิญญาณนั้นวิเศษเกินมนุษย์ทั่วไปนะคะ จึงเรียกว่าเทพเจ้าแทนคำว่าวิญญาณนะคะ ซึ่งเทพเจ้าเนี่ยนะคะจะสิงสถิตอยู่ในธรรมชาตินะคะ จึงมีการเรียกสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะคะ เช่น พระจันทร์ พระอาทิตย์ พระแม่คงคานะคะ หรือพระคงคาค่ะ ซึ่งศาสนา ที่เกิดในธรรมชาติเทวานิยมนะคะ ก็เช่นกรีกโบราณนะคะ หรือศาสนาแล้วก็ศาสนาโรมันนะคะ ศาสนาพราหมณ์ ในศาสนากรีกนะคะ ก็จะนับถือเทพองค์หนึ่งนะคะ ก็คือโพไซดอนนะคะ ชาวกรีกโบราณนะคะ จะนับถือธรรมชาติ เพราะว่าเชื่อว่าพลังลึกลับต่างๆนะคะ มาจากที่เทพเจ้าดลบันดาลให้นะคะ โพไซดอนนะคะ ก็ชาวกรีกนะคะ เชื่อว่าโพไซดอนนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะคะ ที่ปกครองทางท้องน้ำ แม่น้ำ ลำคลอง น้ำใต้บาดาล น้ำจืดนะคะ หลักฐานนะคะ เกี่ยว กับศาสนากรีกนะคะ ก็คือ วิหารพาเทนอนนะคะ ก็เป็นวิหาร ที่อยู่ในประเทศกรีกนะคะ ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่บูชาเทพีอารีนานะคะ เป็นเทพีแห่งปัญญาและความรู้นะคะ ซึ่ง เป็นหนึ่งในเทพของศาสนากรีกนะคะ ต่อไปนะคะก็คือยุคของเทวานิยมนะคะ ก็เป็นยุค ที่ เชื่อว่าเทพเจ้าต่างๆนะคะ ต่างมีฐานะต่างมีอำนาจเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ก็จะเหมือนคล้ายมนุษย์นะคะ ที่เรามีฐานะและอำนาจไม่ต่าง ที่เรามีฐานะและอำนาจต่างกันนะคะ ซึ่งมนุษย์นะคะก็เชื่อว่าเทพเจ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ในเมื่อมีเทพเจ้ามากมายนะคะ ก็ต้องมีเทพเจ้าหนึ่งองค์นะคะ ที่แบบมีอำนาจเยอะที่สุดนะคะ มีอำนาจมากที่สุด นะคะ เหนือเทพเจ้าทั้งปวงนะคะ เช่น เป็นคนที่สร้างโลก เป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตของสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งศาสนาที่อยู่ในเทวานิยมนะคะ ก็เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนายูดาย ศาสนาโซโร อัสเตอร์นะคะ ตัวอย่างนะคะนี่คือศาสนาโซโรอัสเตอร์นะคะ ที่มีเทพสององค์นะคะ ซึ่งองค์ที่หนึ่งนะคะ จะสร้างแต่สิ่งที่ดีงาม เช่น ความสวย ความสุข ความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่สร้างแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ เช่น ความยากจน ความน่าเกลียด นะคะ เขาจะศาสนานี้นะคะ เขาจะให้ใช้ไฟเป็นตัวแทน แห่งความสว่าง และความดีนะคะ ส่วน4นะคะก็คือยุคของอเทวานิยมนะคะ เป็นยุคที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกและสรรพสิ่งนะคะ ไม่เชื่อว่ามีเทพเจ้าคอยกำหนด ชะตาชีวิต ของมนุษย์นะคะ ไม่เชื่อว่า มีเทพเจ้าอะไรแบบนี้ค่ะ เทพเจ้านะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์เชื่อ และคิดขึ้นมาเองนะคะ เป็นยุคที่เชื่อในความประจักษ์จริงนะคะ เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาเชนนะคะ ที่สอนให้เชื่อเรื่องความประจักษ์จริง กฎแห่งการกระทำ กฎของธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยนั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ